สวัสดีค่ะพี่ๆ ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านนะคะเนาะ มื้อนี้ก็มาแล้วค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปก็สองมื้อหรือเมื่อวานนี้ก็บ่รู้ จำบ่ได้นะคะ คนกำแพงบ่ได้ลงคลิปหวยฮานอย แล้วก็แนวทางไอ้ลาวสตาร์ของพ่อเลยค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยว่างนะคะ ช่วงเนี้ยเนาะ แล้วก็ลงไปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งค่ะ เพราะว่าไปเบิ่งในกลุ่มกันแล้วนะคะ ก็เป็นเอฟซีของพ่อเสริฐก็บ่เป็นหยังนะคะเนาะ เบิ่งในกลุ่มก็ได้ค่ะ พ่อก็ลงให้ตัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ บ่แม่นตัวอื่นหรือหลายตัวอิหยัง มื้อนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำของวันจันทร์ค่ะ ของวันจันทร์ที่ 26 นะคะ ก็สิใกล้สิสิ้นเดือนอีกแล้วค่ะพี่ๆ ใกล้สิมาอีกแล้วนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเฮาเตรียมลอตเตอรี่กันไว้แล้วยังค่ะ นายกคนที่ 31 <laughs> ก็หวังว่าคงสิให้โชคคนไทยนะคะเนาะ ก็เพิ่นรวยแล้วก็เพิ่นให้คนทุกข์คนยากคนจนได้กินบ้าง ก็บ่เป็นหยังนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลของเพิ่นไปนะคะเนาะ เพิ่นก็เป็นคนมีบุญวาสนานะคะ ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวย เกิดมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ แต่ว่าไอ้บุญทำกรรมแต่งที่สิเฮ็ดให้เจ้าของมีบารมีขนาดใดนั่นก็แล้วแต่ตัวเพิ่นเองนะ เขาเรียกว่าแล้วแต่ตัวบุคคลนะคะเนาะ ของจั่งซี้บ่จำเป็นต้องเป็นคนรวยนะคะ ที่ทำได้ คนจนจั่งเฮาๆ นี่ก็ทำได้ค่ะ คนชาวบ้านชาวอิหยังนะคะ คนกำแพงเคยเบิ่งรายการหนึ่ง ลุงนั่นเพิ่นเป็นคนบ่มีฐานะอิหยังนะคะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโมนะคะ เพิ่นก็เป็นคนทุกข์คนยากนี่ล่ะ แต่เพิ่นน่ะขยันเก็บดอกไม้ขึ้นบูชาหิ้งพระนะทุกมื้อ บ่เคยขาดแม้แต่มื้อเดียวเลยค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ฝันไปว่ามีนางฟ้าสิมาฮับเพิ่นไปเที่ยว มื้อนั้นมื้อนี้ แล้วก็มื้อนั้นมื้อนี้สิกลับมาส่ง ก็เป็นไปตามที่เพิ่นบอกค่ะ เพิ่นสั่งญาติไว้เลยค่ะ <laughs> คนกำแพงเนี่ยฟังเรื่องเนี่ยตั้งแต่คนกำแพงเป็นเด็กน้อยนะคะ แล้วก็จำมาค่ะ ก็เลยจำไว้ว่าคนที่สิทำความดีบ่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทองนะคะเนาะ ทำด้วยใจก็ได้ค่ะ มาค่ะ มา มื้อนี้เฮาก็สิวกกลับมาหาลาวพัฒนานะคะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ ที่แรกพ่อเสริฐก็เข้าไปที่ 2882 ค่ะ 82 ตรงๆ เลยนะคะ ล่างนะคะเนาะ บนเพิ่นออก 254 กะของเซียนเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าอยู่ที่ 54 นะคะ เพราะว่าเลขวิ่งของเพิ่นน่ะ ได้ 7 กับ 5 ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งก็ได้ค่ะ ผลของงวดที่แล้วนี่นะคะ พี่ๆ เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นของพ่อเสริฐนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย 82 นะคะ ตัวตรง ของพ่อเป็นตัวตรงค่ะ เคยเว้าไปแล้วนะคะ เรื่องนี้เนาะ ของพ่อ 80% นะคะ คือตัวตรง 80-90% ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางก็ออกอยู่ที่ 254 นะคะเนาะ ล่าง 82 นะคะ 8254 นะคะ สี่ตัวนะคะ และเซียนเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าอยู่ที่นี่เลยค่ะ ของเพิ่นได้เลขวิ่ง 7 กับ 5 นะคะ พี่ๆ เนาะ มี 7 มี 47 37 27 และ 45 35 25 ตัวบนก็ 635 645 625 นะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาพบกับของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็คือมื้อนี้แหละค่ะเนาะ วันที่แล้วเป็นของวันที่ 23 เดือน 8 67 นะคะ วันนี้ก็เป็นของวันที่ 26 นะคะเนาะ พี่ๆ เนาะ ไปค่ะ ไป เราไปพบกับของวันจันทร์มื้อนี้กันนะคะเนาะ พบกับของพ่อเสริฐก่อนเด้อค่ะเด้อ เพิ่น เนี่ยค่ะ ของพ่อเสริฐค่ะ พี่ๆ ค่ะ ของพ่อเสริฐก็มีวันที่ 26 เดือน 8 นะคะ 67 นะคะเนาะ เด่น 1 รอง 2 กัน 3 นะคะ รูด 3 ค่ะ 13 23 33 นะคะ 43 53 63 นะคะ พี่ๆ เนาะ 73 12 นะคะ และนี่ก็สามตัวค่ะ 435 นะคะเนาะ 923 และ 573 243 023 920 นะคะ สองตัวนะคะ บนล่างนะคะ บนล่าง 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 ทั้งเทิง ทั้งเทิงก็ 13 23 33 อะค่ะ ล่างก็มี 39 49 59 นะคะ 99 25 20 50 และ 69 นะคะ พี่ๆ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพบกับของเซียนเลขวิ่งนะคะ เซียนเลขวิ่ง นี่ค่ะ ของเซียนเลขวิ่งค่ะ เซียนเลขวิ่งก็ได้ 1 กับ 5 นะคะ มื้อนี้เนาะ ระวังสามตัวของเซียนเลขวิ่งให้ดีนะคะ มื้อนี้ระวังให้ดี 71 81 31 75 85 35 ค่ะ พี่ๆ ค่ะ สามตัว 475 375 และ 137 073 และ 071 ค่ะ ระวังให้ดีนะคะ ในห้าตัวนี้นะคะ สามตัวนี่พี่ๆ ลงทุนไว้ในเด้อค่ะเด้อ กะสุดท้ายนี้กะขอให้พี่ๆ กับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาชมในช่องยูทูบของลูกศิษย์พ่อเสริฐ และแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆ หมานๆ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่เข้ามาชมนะคะเนาะ กันห่างหายไปจักหน่อยหนึ่งก็แสดงว่าคนคำแพงก็บ่ค่อยว่างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้บ่ค่อยสบาย ก็ฝนตกทุกมื้อนะคะ ก็บ่ค่อยดีเลยค่ะ ขอให้พี่ๆ มีโชคเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ให้ได้ค่าหมู ค่าปลาทู ค่าไข่กันนะคะเนาะ ไข่ก็บ่แม่นได้แค่ลูกสองลูกเด้อค่ะ ได้เป็นสิบๆ แผงพุ้นเด้อค่ะ ปลาทูก็ได้เป็นสิบๆ เข่งเลยนะคะเนาะ บ่ได้ให้น้อยๆ เด้อนั่นน่ะ <laughs> อร่อยกว่าหมูอีก <laughs> ขอบคุณอาจารย์ประเสริฐนะคะ ขอบคุณแนวทางของพ่อเสริฐนะคะ แล้วก็พี่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาชมในช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ